รู้สึกเลยค่ะวันนี้นัดล้างตาวันก่อนยังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยตกอยู่ก็ตกน้ำเลย วันนี้ยาคูเขายังไงคะ
เราก็อยากล้างตาแต่เราก็ดูจังหวะให้ดีกว่าที่รอบที่แล้ว
รอบที่แล้วรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เราตกน้ำเองก่อนใช่ไหมคะ ขอสัมภาษณ์ทางโคจาค่ะ เมื่อรอบที่แล้วทำอะไรจะมาหล่อคะ
ยับไปนิดหน่อย
ยับไม่โดนด้วยแต่คนของหนูล่วงไปแล้ว รอบนี้ระวังหน่อยนะคะ โอเค
มวยทะเลนะครับ ได้ครับรอเดียวได้ครับ
กลับมา อ๋อต้องระวัง ระวังระวังรถกันด้วยนะ
กล้าถอดหมวกกันน็อกเอาก่อน
พี่คะฝั่งนู้นชื่อพี่อะไรถามให้หน่อย
ปีเตอร์ ปีเตอร์ แล้วก็จับปลาน้องก็ตบมือให้พร้อมกับจับปลานะคะ
กติกาของเราน็อกเอาท์รอบเดียว ไม่มีน้ำมัน อ๋อมี
อุปสรรคครับในการแข่งขันครับ
จับปลาเรื่องของค่ะเรามีเสา
เรือครับผู้ที่สามครับเตรียมตัวครับ
กรรมการกรรมการกรรมการมาตรงกลาง
โอ้โหเหลือเกินให้ครูด้วยโอ้โห
ให้ครูด้วยอันนี้รอบทิศค่ะอันนี้รอบทิศ
ห้ามแยกเขี้ยวใส่กันนะครับ
โอ้ยจะมาหล่อท่าดีเหลือเกิน
ของจำปาหล่อ
ระวังหายระวังหายใจเย็นค่ะระวังหาย
ส่วนปีเตอร์ครับ
พี่ปีเตอร์พบกับน้องกล้าน้องตาเลย มันนักล้างตา พร้อมหรือยัง เลย
เก๋าเจอจ่าแล้วครับ
โคตาบอกว่าเสามีน้ำมันด้วย ร้อนเหรอคะ
ร้อน
ร้อนใช่ไหมค่อยๆลูบนะมันร้อน
ไปใส่เกงในเปล่า
ไปอีกค่ะไปอีกเดี๋ยวล่วงค่ะเดี๋ยวล่วงไปอีกไปถึงเส้นค่ะไปถึงเส้นทั้งสองฝั่งไปให้ถึงเส้น มาอยู่ที่เส้นค่ะมาอยู่ที่มาเข้ามา
ปล่อยไปร่วง
ค่อยๆลูบค่อยๆลูบ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
ใจเย็นมันร้อนพ่อมันร้อน
ค่อยๆไปเอ้า
มาค่ะ
แยกมา พีเตอร์มาพี่เตอร์มาพี่จะเข้ามาหน่อย
โอกาสมาค่ะมามามาค่อยๆลูบค่อยๆลูบ ไปถึงเส้นมาถึงเส้นนั่ง มาอีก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 
วัดระยะวัดระยะก่อนเอาไป อ้าวพอไหมหน่อยไหมก้าวมาหน่อย ถึงว่า
น้ำเงินถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึง
เนี่ยจะได้ผิดคนเนี่ย
ดีไม่ดีอยู่ที่ขา
ครับกรรมการ อ๋อ
แต่มือกันหน่อยแต่มือกันหน่อย แต่มือกันหน่อยค่ะ แต่มือกันหน่อย
เดี๋ยวสักครู่สักครู่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ล้างตา นะครับแข่งขันที่อบต.คลองวัว
ใช่
วันนี้นะครับคุณกล้าขอท้านะครับเทศบาลตำบลโพสะนะครับเพื่อที่จะล้างตานะครับแข่งได้ครับชกได้ครับ เชิญเชิญ มาเข้ามาเข้ามาเอาต่อยกันคิวต่อยขึ้นไปอย่าหล่นนะอย่าหล่นต่อยใครจะล่วงใครจะหล่น สุดยอดครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
อีกแล้วครับ นี่ครับ
เหมือนเดิมเลย คุณกองเชียร์ค่ะ เดี๋ยวพี่โมตารับเงินรางวัลด้วยค่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษ
มาบอกขอโทษกันก่อน รับเงินรางวัลค่ะ
ผู้แพ้
รางวัลเลยค่ะ
พิเศษครับผม ถ่ายคู่เลยถ่ายคู่เลยถ่ายคู่นายกเลย
การแข่งขันเรือกันต่อนะคะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอบคุณครับ ครับก็วันนี้เป็นการจัดการแข่งขันกีฬาหมู่บ้านสานสัมพันธ์นะครับ ประจำปี 2567 นะครับซึ่ง จริงๆแล้ว กีฬาเนี่ยนะครับมันมีหลายประเภทนะครับเราก็อยากจะเป็นกีฬาที่มีผู้คนสนใจมีกองเชียร์สนุกสนานนะครับก็เลยคิดค้นเรื่องกีฬาที่จะทำให้ผู้คนมาร่วมกันเยอะๆนะครับก็กีฬาที่สนุกสนานก็จะเป็นพวกเรือพายห้าฝีพายมวยทะเลแล้วก็ชักเกยอร์เรือพายนะครับแล้วก็มีกีฬาอีก2ประเภทคือเปตองแล้วก็วอลเลย์บอล นะครับก็ทั้งหมดวันนี้มีแข่ง5ประเภทนะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนตำบลจำปาหล่อได้เข้ามาสนุกสนานนะครับ ร่วมกันนะครับแล้วก็แต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็เตรียมพร้อมในเรื่องของนักกีฬาแล้วก็ซักซ้อมนะครับทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีนะครับกันในหมู่บ้านนะครับก็อยากจะจัดแบบนี้ทุกปี
ครับเอาออกมาแล้วครับค่อยๆจับมาครับตอนนี้ครับหมู่หนึ่งออกนำไหมหมู่อ้าวหมู่หกมาแล้วจริงๆครับหมู่หกโอ้โหยิงจับยิงโอ้โหหมู่หกหมู่หกหมู่หกโอ้โหหนีหนีหมู่หกหมู่หกหนีหมู่หนึ่งอย่ายอมหมู่หนึ่งอย่ายอมอย่ายอมหมู่หกหมู่หกยังไง
โอ้โหช่วงคนละช่วง
โอ้โหโยกดีเหลือเกินโยกเหลือเกินโยกไปโยกโยกไป
ชิวชิวเลยชิวเลย
สายหมดสายหมดสายหมดที่สองเบียดาเบียดาจับไปจับไปแพ้เบียดาแพ้ไม่ได้ไม่ได้หมู่หกหมู่หกหมู่หกหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งอีกนิดเดียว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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับโอ้โห หมู่หกเข้าเส้นชัยครับโอ้โห โอเค เอาตัวมาแล้วครับเอาครับหมู่สามหมู่สามเอในหมู่สามเอโอ้โหหมู่สี่หมู่สี่จ้ำยิกโอ้โหสตองดึงหมู่สี่หมู่สี่โอ้โหแรงทะลุทะลวงไปหมดครับโอ้โหเอาครับสามเออย่ายอมสามเออย่ายอมอย่ายอมหมู่สี่อย่ายอมหมู่สี่หมู่สี่อย่ายอมนี่ สามแรงมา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 สี่สี่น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 ี่ ไม่ทันไม่ทัน เข้าเส้นชัยผมบอกแล้วคุณ